อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันขนลุกเปิดภาพวินาทีทหารไทยยึดภูมะเขือแม่ทัพภาคที่สองสั่งยิงทันทีหากเจอ บี เอช คิว ลุกล้ำอธิปไตยคุณปู่แต่งเครื่องซิ่งมาแล้ว เอฟ ห้า Exercise ฝึกคอร์ส Rapprochement ขนาดสื่อ บี บี ซี เขมรยังกล้าบิดเบือนนับภาษาอะไรกับข้อตกลง อาร์ บี ซี รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปดูด่วนๆท่านผู้ชมครับล่าสุดในเพจของ Smart Soldier Strong Army นะฮะท่านผู้ชมได้ออกมาเปิดเผยปฏิบัติการยึดภูมะเขือนะครับท่านผู้ชมครับดูแล้วขนลุกมากบวกกับความภาคภูมิใจในตัวของทหารไทยของเราทุกนายท่านผู้ชมครับที่ทำภารกิจแลกมาด้วยชีวิตนะครับในการรักษาอธิปไตยไทยของเราไปดูคลิปกันท่านผู้ชมครับ
นะครับ อัลฟาเก้าอัลฟาสิบอัลฟาสิบเอ็ดอัลฟาสิบสองโซนแดงอะไร
ไทยทวีมิชัยชโย
ดูคลิปนี้แอบน้ำตาไหลจริงๆนะในความรู้สึกของการเป็นทหารเก่าซึ่งผมเองก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ภูมิใจกับน้องๆนะครับที่ทำหน้าที่กันได้อย่างเต็มที่และขอบคุณสำหรับการรักษาอธิปไตยเอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นถัดไปนะครับเขาคงจะได้เห็นคลิปนี้เอาไว้เตือนใจของพวกเขาว่าทหารไทยเนี่ยรักษาดินแดนเอาไว้ให้เนี่ยต้องใช้ชีวิตเข้าแลกนะฮะท่านผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องตลกผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นหนังผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นเกมนะครับแต่มันคือชีวิตจริงที่ทหารไทยของเราจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้เขาพลาดเพียงครั้งเดียวนั่นคือเขาเสียชีวิตในหน้าที่นะฮะท่านผู้ชมแลกมาด้วยชีวิตจริงๆในการรักษาอธิปไตยให้กับคนรุ่นหลังลูกหลานรุ่นหลังได้เห็นได้ดูได้ขึ้นมาชื่นชมภูมะเขือของเรานะฮะท่านผู้ชมนี่คือความภาคภูมิใจในรอบสิบปีที่ทหารไทยของเราสามารถยึดพื้นที่คืนจากการรุกรานของเขมรนะครับที่มาตั้งฐานอยู่บนยอดภูมะเขือ และเราเองก็ทำได้สำเร็จตามคลิปนี้ก็ต้องขอคารวะและสดุดีทหารทุกท่านที่ทำหน้าที่เพื่อชาติจริงๆนะฮะท่านผู้ชมผมไม่รู้จะพูดคำไหนไปมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมขอบคุณจริงๆเรื่องราวต่อมานะครับไปดูเรื่องราวของแม่ทัพภาคที่สองกันหน่อยท่านออกมาสั่งเด็ดขาดนะครับบอกว่ายิงทันทีหากเจอ บี เอช คิว ทหารเขมรถ้าเกิดว่าลุกล้ำอธิปไตยนะครับนี่คือคำสั่งที่เด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับคุณวัฒนานานุ่วมได้ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับท่านแม่ทัพกล่าวว่าในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญของกองทัพภาคที่สองที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับที่ช่องสงามจังหวัดศรีสะเกษข้อตกลงในการหารือกันเนี่ยก็ไม่ต่างกับพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งรวมถึงกองทัพเรือมีประมาณสามข้อที่ทำความเข้าใจตรงกันก็คือเก็บกู้ทุ่นระเบิดรักษาอธิปไตยซึ่งกันและกันอยู่บนพื้นฐานปกติโดยข้อเสนอเรียกร้องให้กัมพูชาร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับไทยต้องควบคุมพื้นที่ทั้งหมดตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่มีการปักปันเขตแดนแล้วชัดเจนแต่ยังไม่ทราบว่ากัมพูชาจะรับเงื่อนไขนี้หรือไม่ส่วนจะนำไปสู่ความสำเร็จในการแก้ปัญหาหรือไม่นั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้นำของกัมพูชามากกว่าว่าจะมีแนวทางอย่างไรเพราะหน่วยทหารในระดับภูมิภาคของทหารกัมพูชามีหน้าที่รับคำสั่งหากข้อใดไม่ได้ข้อยุติก็จะนำไปหารือในระดับอื่นต่อไปในกรณีฝ่ายกัมพูชายื่นข้อเสนอให้ไทยนั้นรื้อรั้วลวดหนามและกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นพลโทบุญสินพาดกลางท่านก็พูดเรื่องนี้นะครับบอกว่ามันเป็นคนรับประเด็นกันเราไม่ได้รับข้อเสนอนี้อยู่แล้วรั้วลวดหนามคือแนวตั้งกำลังของฝ่ายไทยไม่ใช่เขตบ่งชี้แนวชายแดนส่วนกรณีกองกำลัง บี เอช คิว ของกัมพูชาแอบมาซุ่มดูการลาดตระเวนของทหารไทยนั้นหากรุกล้ำอธิปไตยของไทยเราก็ยิงเขามาในลักษณะเคลื่อนที่เร็วซึ่งได้ให้แนวทางกับกำลังพลไปแล้วหากพบเจอตอบโต้ทันทีรวมถึงการลักลอบวางทุ่นระเบิดด้วยกัมพูชาก็ยังคงละเมิดการหยุดยิงด้วยการวางทุ่นระเบิดเนื่องจากเป็นนโยบายของผู้ระดับบังคับบัญชาของเขาแต่ทั้งนี้เราได้มีมาตรการในการประท้วงตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาอยู่ตลอดพร้อมระบุว่าอย่าทำอีกเนื่องจากเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของไทยซึ่งการประชุม อาร์ บี ซี ขึ้นอยู่กับผู้บริหารของกัมพูชาหากได้รับสัญญาณมาการเจรจาก็จะส่งผลต่อการปฏิบัติในทางตรงกันข้ามแม้กำลังพลชั้นผู้น้อยของกัมพูชารับทราบแล้วแต่หากไม่ใช่นโยบายของผู้บริหารก็ไม่สามารถคาดหวังได้ส่วนในเรื่องของการลดกำลังและนำอาวุธออกจากพื้นที่นั้นท่านแม่ทัพบอกว่าขึ้นอยู่กับรัฐบาลของทั้งสองประเทศหน่วยปฏิบัติงานในพื้นที่ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ส่วนในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนั้นท่านแม่ทัพบอกว่าเรามีหลักฐานเชิงประจักษ์อยู่แล้วคุยกับคณะผู้นำทูตและผู้ช่วยทูตทหารซึ่งมีความเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ในการลงพื้นที่ในส่วนของกัมพูชาก็เป็นการปฏิบัติที่เขาเองมีสิทธิ์ที่จะพูดได้ส่วนจะมีมูลหรือไม่ก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยหลักฐานปัจจุบันนี้ทุ่นระเบิดก็ยังมีอยู่ในพื้นที่การปฏิบัติงานต้องเป็นไปตามด้วยระมัดระวังท่านแม่ทัพพูดถึงฮุนเซนนะครับบอกว่าขึ้นอยู่กับนโยบายของฮุนเซนไม่ว่าจะออกมาแนวทางไหน เราก็พร้อมรับมือในส่วนของประเทศไทยก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลด้วยเช่นกันเวลาที่ท่านแม่ทัพออกมาตอบคำถามสื่อเนี่ยนะฮะก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันดูเคลียร์นะครับซึ่งเรารู้เลยนะครับว่าท่านแม่ทัพรู้ทางฮุนเซนมาอย่างดีนะฮะในเรื่องนี้เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรับมือเองนะครับฮุนเซนมาไม้ไหนดูเหมือนว่าท่านแม่ทัพรู้วิธีที่จะรับมืออยู่แล้วด้วยท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้ท่านแม่ทัพพูดเสมอนะครับว่าเขมรนี่ไว้ใจไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับมันจะไว้ใจได้ยังไงอ่ะขนาดสื่อยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง บี บี ซี ออกมาพูดนี่มันยังกล้าไปบิดเบือนข่าวเขาล่าสุดสื่อเขมรอย่าง The Cambodia ได้เผยแพร่บอกว่ากัมพูชากำลังมีชัยเหนือไทยในสงครามข่าวปลอมโดยอ้างอิงจากสำนักข่าว บี บี ซี อ้าวท่านผู้ชมครับดูมันบิดเบือนไปคือข่าวนี้ผมได้บอกกล่าวไปก่อนนะครับใน อี พี ก่อนนะผู้สื่อข่าวอาวุโสอย่างโจนาธานเฮดท่านผู้ชมครับได้ออกมาพูดถึงในเรื่องของเขมรเนี่ยนะครับมันกลับกรอกปิ้นป้อนทำให้เราเนี่ยจับโบ๊ะได้อยู่หลายครั้งซึ่งทั่วโลกเขารู้กันดีอยู่แล้วแต่ทาง บี บี ซี เขาแนะว่าไทยเนี่ยสมควรที่จะทำแบบนี้นะครับในการทำข่าวสามข้อเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะตามหลังทางฝั่งของกัมพูชาเวลาออกข่าวปลอมเขาก็ย้ำว่าเป็นข่าวปลอมข่าว fake news ของเขมรนะไอ้ทางฝั่งของเขมรนี่มันดีใจตรงไหนครับเนี่ยมันเอามาบิดเบือนบอกว่ากัมพูชากำลังจะชนะไทยว่าอย่างนั้นโอ้ตายแล้วปวดหัวกับพวกเขมรพวกนี้จริงๆเลยท่านผู้ชมครับไอเราต้องมาทำข่าวแก้มันอยู่ตลอดเลยนะฮะฝากแชร์สื่อนี้ไปให้ บี บี ซี ดูหน่อยท่านผู้ชมครับอ่านี่ตามภาพนี้นะ The Cambodia เอาไปปักในเพจของ บี บี ซี หน่อยฟ้องไปเลยว่าเขมรกำลังบิดเบือนข่าวคุณอยู่ตอนนี้นะครับเออเขาพูดอีกอย่างมันพูดไปอีกอย่างหนึ่งแหมมันชักจะคุยไม่รู้เรื่องและเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับคุยกับ F ห้า ไหมเขมรล่าสุดนี้นะครับคุณปู่มาแล้วครับ F ห้า ออกมาเอ็กซ์ไซส์ครับหลังจากที่แต่งเครื่องซิ่งนะครับติดเรดาร์ใหม่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหร้ายกาจมากนะฮะสำหรับคุณปู่นะครับล่าสุดนะครับออกมาเอ็กซ์ไซส์นะครับในการฝึก cross deployment ที่ฐานทัพอากาศกวนตันที่ประเทศมาเลเซียนะฮะท่านผู้ชมครับมีการฝึกร่วมกับมาเลเซียมีฝูงบินสิบแปดฐานทัพท่านผู้ชมมาแลกเปลี่ยนในเรื่องของการวางกำลังกองบินที่กองบินห้าสิบหกจังหวัดสงขลานะครับในสัปดาห์หน้ากองทัพอากาศไทยของเราส่งเครื่องบินบขสิบแปดนะฮะฝูงบินที่สองหนึ่งหนึ่งกองบินที่ยี่สิบเอ็ดพร้อมนักบินแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับเดินทางไปทำภารกิจในการแลกเปลี่ยนการวางกำลัง Cross Deployment ณกองทัพอากาศกัวตันประเทศมาเลเซียระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคลิปภาพหลาย อี พี ที่ผมเอามาให้ดูกันนะท่านผู้ชมที่มีการโชว์ไข่ฟองสีน้ำเงินนะฮะนาวาอากาศเอกภูลศิลป์แจ่มใสท่านผู้ชมครับผู้อำนวยการกองฝึกร่วมผสมสำนักงานยุทธการและการฝึกของกรมยุทธการทหารอากาศนะครับเป็นหัวหน้าของคณะในการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ในโอกาสนี้ครับกองทัพของทั้งสองประเทศก็ถือว่าได้มีการจัดการสัมมนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในเรื่องของการบินเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพในการปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพนะครับ ซึ่งก็ได้มีความกระชับความสัมพันธ์ระหว่างของกองทัพอากาศทั้งไทยและก็มาเลเซียในทุกระดับนะครับถือว่าก็ได้เอ็กซ์ไซส์ท่านผู้ชมสำหรับคุณปู่ F ห้า นะครับหลังจากที่โอ้โห ปลดประจำการคิดว่าจะได้ไปจอดหล่อๆสวยๆอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วแต่ไม่ครับช่างไทยของเราแต่งเครื่องซิ่งให้ปรับปรุงเดล่าใหม่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหใหม่กริบแล้วก็พร้อมที่จะทะลุทะลวงได้ตลอดเวลานะฮะสำหรับทางฝั่งของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับ F ห้า นี่ก็ถือว่าเอาอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องถึงมือ เอฟ หก แล้วก็กิเพนก็ต้องบอกว่างานนี้เองเนี่ยไทยของเราก็มีพละกำลังอยู่ในมือค่อนข้างเยอะถ้าพูดถึงฝูงบินนะฮะท่านผู้ชม F ห้า ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับก็ถือว่ากองกำลังมาเลเซียเนี่ยนะครับเขาจะมาที่ประเทศไทยของเรานะ นะสิบแปดฐานทัพอย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันที่กองบินห้าสิบหกจังหวัดสงขลาระหว่างวันที่สองถึงวันที่สี่กันยายนนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจเราเองก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับคุณปู่ F ห้า ก็ถือโอกาสได้เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกันหน่อยท่านผู้ชมอ่ะงานนี้เองก็ถือว่ากองทัพอากาศนี่เคลื่อนไหวนี่ดีมากนะครับโพสต์ถี่ซะเหลือเกินท่านผู้ชม อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนเวลาที่ผมอัพคลิปลงไป อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ